สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยกันนะคะ ชุดสามตัวตรงของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ แนวทาง เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง แนวทางรางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ มีเลขดังนี้นะคะ เจ็ดศูนย์สาม หกสามสาม ศูนย์สามหก ห้าสามแปด หนึ่งสี่เก้า ศูนย์ห้าห้า หนึ่งห้าสอง หกหกศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สามแปดหก และสามเก้าหก ค่ะ ชุดสามตัวตรงค่ะ งวดนี้ชอบเลขสามกับเลขแปดนะคะ เลขสามของเราก็มีหลายเลขเลย ที่มีทั้งเลขสามแล้วก็เลขแปดก็จะมีห้าสามแปดแล้วก็ สามแปดหก ค่ะ เลขสามของเรามีอยู่หลายเลขเลยนะคะ ที่มีเลขสาม เจ็ดศูนย์สาม หกสามสาม ศูนย์สามหก ห้าสามแปด สามแปดหก และสามเก้าหก ค่ะ ส่วนที่มีเลขแปดก็จะมีแปดเจ็ดหนึ่ง ห้าสามแปด และสามแปดหก ค่ะ งวดนี้ชอบเลขสามกับเลขแปดนะคะ ที่ชอบมากก็คงจะเป็น สามแปดหก และ ห้าสามแปด ค่ะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้รางวัลเลขสามกับเลขแปดจะมาไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นกันอีกทีตอนสรุปนะคะ ว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันดีงวดนี้ อย่าลืมติดตามชมตอนสรุปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ